เปิดลิสต์เซเลบสัญชาติไทยที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์หรูเป็นแอมบาสเดอร์ระดับโลก เซเลบสัญชาติไทยที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์หรูที่มีชื่อเสียงระดับโลกในระหว่างปี 2021 ถึง 2024 ที่ผ่านมา โดยจะนับเฉพาะบุคคลที่ได้รับการแต่งตั้ง หรือมีประกาศอย่างเป็นทางการจากทางแบรนด์และดำรงตำแหน่งอยู่เท่านั้น บิวกิ้นพุทธิพงศ์อัศรัตนกุล ถือเป็นคนไทยคนล่าสุดที่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการ จากแบรนด์หรูสัญชาติอิตาเลียนอย่างกุชชี่ที่ให้ดำรงตำแหน่งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์อย่างเป็นทางการ โดยถือว่าบิวกิ้นเป็นคนไทยคนที่ 3 ที่ได้ร่วมงานกับแบรนด์หรูในเครือเคอริงกรุ๊ปหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการแต่งตั้งให้ใหม่ดาวิกาโฮเน่ในเดือนตุลาคม 2023 และกราฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์เมื่อเดือนมีนาคมในปี 2024 พีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกรเรียกได้ว่ามาแรงสุดๆ หลังจากที่ได้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ของ Balenciaga ที่กรุงปักกิ่งในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์กับคอลเลคชัน Balenciaga Spring 25 Collection โดยครั้งนี้พีพีได้ร่วมงานกับนางแบบและนายแบบชื่อดังมากมายจากทั่วโลก และนอกจากนี้ยังกลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์อย่างรวดเร็วทำให้แฮชแท็ก Balenciaga X พีพีกฤษฏ์ติดเทรนด์ X เลยทีเดียวไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองสำหรับไมค์ภาคภูมิเรียกได้ว่าร่วมงานกับแบรนด์หรูอย่างหลากหลายเลยทีเดียว ได้แก่ House Ambassador ของ Dior แบรนด์หรูชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศส Friend of the House ของแบรนด์เครื่องประดับและนาฬิกาสุดหรูอย่าง Bulgari และ Friend of McLaren โดย McLaren เป็นแบรนด์รถซุปเปอร์คาร์สุดหรูแห่งเกาะอังกฤษ อาโปณัฐวิทย์ วัฒนกิติพัฒน์มาแรงไม่แพ้กันสำหรับอาโป ที่นอกจากจะเป็น House Ambassador ของ Dior เช่นเดียวกับไมค์แล้ว ยังได้เป็น Global Ambassador ของนาฬิกา และเครื่องประดับอัญมณีชั้นสูงสัญชาติสวิสอย่าง Piaget และยังถือว่าเป็นคนแรกของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย ไบร์ทวชิรวิชญ์ ชีวอารี อีกหนึ่งนักแสดงไทยชื่อดัง ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น Global Brand Ambassador โดยไบรท์ได้ร่วมงานกับแบรนด์ชื่อดังสุดเรียบหรูจากประเทศอังกฤษอย่าง Burberry ที่แม้ว่าจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการตั้งแต่ในปี 2022 แต่ไบร์ทก็ยังปฏิบัติหน้าที่ในฐานะ Global Brand Ambassador อย่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างมาก เมื่อไบร์ทปรากฏตัวบนพรมแดงในงาน Met Gala ด้วยชุดของ Burberry จนทำให้ Burberry X ไบร์ทขึ้นเทรนด์ X อย่างรวดเร็ว วินเมธวินโอภาสเอี่ยมขจรสำหรับนักแสดงมากความสามารถอย่างวิน เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความโดดเด่นด้านแฟชั่นมาตลอดทำให้เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของแบรนด์หรูจากฝั่งอิตาลีอย่างปาด้า นอกจากนี้เมื่อต้นปี 2024 ที่ผ่านมา เขายังได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับหรูอย่าง Tiffany & Co อีกด้วย แบมแบมกันพิมุกภูวกุล ถือเป็นอีกหนึ่งคนไทยที่โกอินเตอร์ไปไกลในฐานะศิลปินเคป๊อปสำหรับแบมแบมที่ประสบความสำเร็จทั้งในฐานะบอยแบนด์และศิลปินเดี่ยวทำให้ล่าสุดแบรนด์ดังสัญชาติฝรั่งเศสที่อยู่ในอาณาจักรแฟชั่นสุดหรูอย่าง LVMH อย่างหลุยส์วิตตองก็ได้เชิญให้ไปร่วมตำแหน่ง House Ambassador และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นแบมแบมปรากฏตัวอยู่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของแบรนด์อยู่บ่อยครั้ง ไปจนถึงร่วมงานแฟชั่นโชว์สำคัญๆอีกด้วย ใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์เป็นนักแสดงสาวมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับใบเฟิร์นที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น House Ambassador ของ Tiffany & Co พร้อมกับวิน และเธอยังพ่วงมาด้วยตำแหน่ง brand Ambassador ของแบรนด์เครื่องหนังสุดหรูของสเปน ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นแฟชั่นสุดฮอตและมีความหลากหลายทางแฟชั่นอย่างโลเอเวอีกด้วย ปิดท้ายกันที่ลิซ่าลลิสามโนบาลสำหรับลิซ่าหรือลิซ่าแบ็คพิงค์ที่นอกจากจะประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงระดับโลกแล้ว ในเรื่องของแฟชั่นก็ไม่แพ้ใคร เพราะเธอนั้นได้รับเชิญให้ร่วมงานกับแบรนด์แฟชั่นชื่อดังมากมาย โดยก่อนหน้านี้เคยได้รับตำแหน่ง brand ambassador ระดับโลก อย่างเป็นทางการของซีลีนมาแล้วในปี 2020 ปัจจุบันไม่ได้เป็นแล้ว และต่อมาในปี 2021 ก็ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการให้เป็น Global Brand Ambassador ของแบรนด์นาฬิกาและเครื่องประดับสุดหรูอย่างบุลการี นอกจากนี้ลิซ่ายังเคยผ่านการร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกมามากมาย และหลากหลายในบทบาท เช่น Prada ลุยวิตตอง และเครื่องสำอางแม็กอีกด้วย